มาค่ะ มากินข้าวกับน้อง Liya กันค่ะ ใช่ไหมคะ
No.
น้องน้อง Liya กินข้าวด้วย ดูน้องลิลลี่ไปด้วยใช่ไหมคะ น้องลิลลี่ก็นอนดูพี่กินข้าวใช่ไหมคะ มามัม มัมมัมค่ะ สวัสดียามเช้าใช่ไหมคะ มื้อเช้าของน้องของพี่ Liya ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
ยะ Liya ดูน้องด้วย กินข้าวด้วยใช่ไหมคะ ค่ะมัมมัมค่ะ
เห็น
มัมมัม
อีกิน
ค่ะ ลิลลี่กินไม่ได้ ลิลลี่กินได้แต่นมลูก เดี๋ยวให้ลิลลี่ใหญ่ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ลิลลี่
จมน้ำ
ให้ลิลลี่กินด้วย ตอนนี้ลิลลี่กินนมแล้วก็นอนค่ะ ใช่ไหมคะ
นี่ไหน
ลิลลี่นอน ลิลลี่หิวนอนค่ะ ให้น้องนอนนะคะ พี่ Liya ก็กินข้าวไปค่ะ หม่ำๆไปค่ะ
ไม่รู้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ลง
มาค่ะแม่แม่มากินข้าวกับพี่ Liya กันค่ะ มีอะไรบ้าง หนูกินอะไร
แม่
โอเค มีอะไร หนูกินอะไร กินขนมปัง มีอะไร สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แล้วก็อะโวคาโดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ หนูกินด้วย ดูลิลลี่ไปด้วย ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ชวนแม่ๆมากินข้าวกับหนูเลย มากินข้าวกับพี่ Liya กันค่ะ
อืม
ลิลลี่หลับแล้วค่ะ ลิลลี่หลับเนี่ย ลิลลี่หลับค่ะ หลับนะคะ บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบายแม่ๆก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ส่งจูบเหรอคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย